ผงมหาเสน่ห์ สัมผัสสยอง ผมทำงานในออฟฟิศของบริษัทรับจัดงานอีเวนต์แห่งหนึ่งในตัวเมือง ซึ่งในแผนกของผมจะมีลุงคนหนึ่งที่คนในแผนกต่างให้ความเคารพ ชื่อของแกคือลุงเดช เป็นหนุ่มใหญ่วัย40 กว่าๆผิวเข้มดำแดง มาดดูเป็นผู้ใหญ่ แต่งตัวเนียบทุกกระเบียดนิ้ว คุยเก่ง กว้างขวางและทำงานเก่ง เวลาที่มีปัญหาอะไร พวกน้องๆในแผนกก็มักจะเข้าไปขอคำปรึกษาจากลุงเดช แต่ด้วยความที่ว่าลุงเดชแกมีนิสัยไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือ แกเป็นคนเจ้าชู้ ชอบซื้อน้ำซื้อขนมไปฝากสาวแผนกต่างๆ ชอบหยอดแซวสาวๆในบริษัทไปเรื่อยทำให้มีสาวๆหลายคนมาชอบแก ซึ่งบางรายก็ถึงกับทะเลาะตบตีกันข้ามแผนก เพราะความหึงหวงกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าลุงเดชแกจะดูมีเสน่ห์ก็จริง แต่ถึงขนาดที่ว่าสาวๆในบริษัทถึงกับแย่งกัน มันก็ดูออกจะเกินไปหน่อย จนบางครั้งผมก็คิดไปว่า ลุงแกอาจจะมีของดีอะไรบางอย่างที่เป็นจำพวกสายเสน่ห์ ซึ่งผมเคยตะล่อมถามแกอยู่หลายครั้ง แต่แกก็ไม่เคยบอกผมสักที จนกระทั่งวันหนึ่งที่บริษัทได้จัดงานเลี้ยง เพราะทำโปรเจกต์จัดงานใหญ่ได้สำเร็จ เลยมีการเลี้ยงพนักงานให้กินดื่มได้เต็มที่ ทั้งอาหาร ทั้งขนม ทั้งแอลกอฮอล์ต่างๆ ก็มีให้ดื่มได้อย่างไม่อั้น ซึ่งผมกับลุงเดชได้นั่งข้างกันในงาน และหลังจากที่ดื่มกันไปหลายแก้ว แอลกอฮอล์ที่ลุงแกดื่มเข้าไปก็ทำหน้าที่เป็นยารีดความจริงออกมาให้ผมได้ฟัง เมื่อผมลองเอ่ยปากถามเรื่องที่ว่าแกมีของดีอะไร ถึงทำให้สาวๆมาหลงไหลได้ขนาดนี้ เขาเรียกกันว่าผงมหาเสน่ห์ เนี่ยของดีจากเมืองดัง ใช้ทีไรสาวติดทุกราย พูดไปลุงเดชก็หยิบซองซิปล็อกใสๆขนาดประมาณซองยาออกมาอวดให้ผมดู ภายในซองนั้นมีผงสีน้ำตาลอ่อนๆดูเหมือนกับพวกเปลือกไม้บดเป็นผงละเอียด มีกลิ่นหอมแปลกๆลอยฟุ้งออกมาจากซองอันนั้น แล้วมันใช้ยังไงล่ะครับลุง ผมเอ่ยถามออกไปด้วยความสนใจ เพราะได้ยินได้ฟังเรื่องของการทำเสน่ห์มาก็มาก อย่างเช่นการใช้น้ำมันพราย การทำฝังรูปฝังรอย แต่เรื่องผงมหาเสน่ห์ผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรก วิธีการนะเหรอ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แค่ทำยังไงก็ได้ ให้คนที่เราอยากได้เขากินมันเข้าไป อาจจะแอบใส่ในน้ำดื่ม ของกินหรือขนม เวลาที่ใส่ก็ต้องบริกรรมคาถาไปด้วย แค่นั้นแหละ ไม่เกิน3 วัน 7 วัน คนที่กินผงมหาเสน่ห์เข้าไป ก็จะมีใจมารักมาหลงเราเอง รับรองเสร็จทุกรายไม่เคยพลาด ลุงเดชพูดไปก็หัวเราะไปด้วย มิน่าล่ะ ถึงว่าทำไมลุงแกถึงได้มีน้ำใจ ชอบซื้อน้ำซื้อขนมไปฝากสาวๆแผนกอื่น ที่แท้ก็แอบใส่ผงมหาเสน่ห์ลงไปนี่เอง หลังจากวันงานเลี้ยงของบริษัท ผมได้คุยกับลุงเดชอีกหลายต่อหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องของผงมหาเสน่ห์ แต่แกก็แต่บอกว่าไม่รู้จัก ไม่รู้เรื่อง ซึ่งในตอนที่แกเล่าให้ผมฟังตอนนั้น คงเป็นเพราะความเมาของแกนั่นแหละ จนวันหนึ่ง ที่บริษัทของเราก็ได้มีพนักงานใหม่เข้ามา เธอเป็นเด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง ที่ถ้าหากพูดชื่อหรือตาสัญลักษณ์ออกไป ก็จะมีน้อยคนนักที่ไม่รู้จัก ชื่อของเธอคือหยา เป็นผู้หญิงตัวสูงโปร่ง ผมยาวสลวยถึงกลางหลัง ใบหน้าหวาน เอวคอด หน้าอกอวบอิ่ม สะโพกผาย ขาเรียวสวย แถมผิวพรรณก็ดูเป็นผู้ดี เรียกได้ว่า สวยจนผู้ชายทั้งบริษัทมองตามเธอด้วยความหลงไหล ส่วนผู้หญิงทั้งบริษัทก็มองตามเธอด้วยความอิจฉา ซึ่งแน่นอนว่า หยาย่อมจะเป็นที่หมายปองของลุงเดชอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะเขาเองก็มองตาเธอไม่กระพริบเช่นกัน ในช่วงพักเที่ยง พวกหนุ่มๆในบริษัทก็มักจะไปรวมตัวออกันอยู่ที่โต๊ะของหยา แต่ละคนต่างก็ซื้อน้ำซื้อขนมเอาไปฝากเธอจนแน่นเต็มโต๊ะ ซึ่งเธอก็รับเอาไว้ทั้งหมด แต่จะเอาไปแจกจ่ายให้พวกผู้หญิงในแผนกเดียวกัน ผมไม่เคยเห็นว่าเธอจะกินของที่รับมาเลยสักครั้ง ซึ่งพวกผู้หญิงในแผนกเดียวกัน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะของที่พวกผู้ชายเอามาให้ มันเป็นของถูกเกินไป สวยไฮโซอย่างหยาน่ะไม่กินหรอก ถ้าจะเอามาฝากเธอ อย่างน้อยๆต้องเป็นของแบรนด์ อย่างกาแฟสตาร์บัคอะไรแบบนั้น เธอถึงจะยอมกิน ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รู้ถึงหูลุงเดชอย่างรวดเร็ว จนวันต่อมาเขาถึงกับออกไปซื้อกาแฟจากร้านดังกล่าวพร้อมกับเอาขนมมาฝากน้องหยาถึงที่ ซึ่งเธอเองก็รับเอาไว้แต่โดยดีแล้วยิ้มให้ ก่อนที่ลุงเดชจะเดินกลับมาที่แผนกของตัวเอง เจ้าหล่อนเดินเข้าห้องน้ำไปเงียบๆพร้อมกับขนม พอเดินกลับมาที่โต๊ะคนทั้งแผนกรวมทั้งผมด้วย ต่างก็มองดูเธอว่าเธอจะยอมกินกาแฟแก้วนั้นหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ดูดกาแฟจากแก้วแล้วหยิบขนมที่ได้จากลุงเดชขึ้นมากินอย่างอร็ดอร่อย ผมก็เลยได้แต่ส่ายหัว ดูท่าทางว่าสาวสวยน้องใหม่คงไม่ไหวจะต้องเสร็จลุงเดชไปอีกคนหนึ่งแล้วเป็นแน่ ลุงเดชยังคงซื้อขนมกับเครื่องดื่มไปฝากน้องหยา3 วันติดๆแต่ก็ดูท่าทางของเจ้าหล่อนไม่มีแม้แต่วี่แววว่าจะหันมาสนใจลุงเดชเลยสักนิด นอกเสียจากว่าพูดคุยด้วยพอเป็นมารยาท นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่าลุงเดชที่เป็นคนสุขุมกลับมีท่าทางแปลกๆแกดูร้อนรนและดูหงุดหงิดที่ทำให้น้องหยาหันมาสนใจได้ไม่สำเร็จ เท่านั้นไม่พอ จากที่เป็นคนแข็งแรงเกินวัย ก็กลับกลายเป็นคนที่ดูเหมือนกับมีท่าทีอมทุกข์ ใบหน้าหมองคล้ำจนสังเกตเห็นได้ชัด จนผมถึงกับต้องเอ่ยปากถามแกออกไปด้วยความเป็นห่วง ลุงโหมงานหนักมากเกินไปหรือเปล่าครับ ท่าทางดูไม่ค่อยดีเลย คุณลุงได้พักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ย ท่าทางของแกดูเหมือนกับคนที่อดนอนมาหลายวัน ไม่ต้องห่วงลุงไม่เป็นอะไรหรอก แกตอบผมเพียงแค่นั้น แล้วพวกเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก จนกระทั่งในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้นเอง ที่ทุกคนต่างพากันกลับบ้านไปจนหมด ผมซึ่งอยู่ทำงานล่วงเวลาในช่วงดึกก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนอาเจียนเสียงดัง แว่วมาจากทางห้องน้ำชาย ดึกป่านนี้แล้วยังมีใครกันที่ยังอยู่ในบริษัท หรือว่าบางทีอาจจะเป็นลุงยามก็ได้ ด้วยความสงสัยผมเลยเดินเข้าไปดูที่ห้องน้ำ ที่นั่นผมได้เห็นว่าลุงเดชกำลังก้มหน้าอาเจียนอยู่ที่อ่างล้างหน้า ท่าทางของแกดูทรมานมาก แถมสิ่งที่อาเจียนออกมาจากลำคอ ยังเป็นของเหลวสีดำที่มีทั้งเส้นผมและคราบเมือกเหนียวหนืด ผมได้แต่ร้องถามแกออกไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นเองที่ลุงเดชแกยอมเอ่ยปากบอกกับผม โดยไม่ได้เป็นการหลุดปากออกมาเพราะความเมา แกบอกว่าสิ่งที่แกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ก็คือคุณไสยที่กำลังย้อนกลับมาหาตัวแก เรื่องผงมหาเสน่ห์ที่แกได้เล่าให้ผมฟังครั้งแรกตอนที่กำลังเมา แกบอกว่า ได้มันมาจากหมอผีคนหนึ่งที่บังเอิญเจอตอนไปเที่ยวต่างจังหวัด มันคือผงที่ได้จากน้ำเหลืองของผีตายโหงผสมกับเกสรดอกไม้ป่า เอามาทำพิธีมหาเสน่ห์เพื่อให้มีฤทธิ์ในการควบคุมจิตใจ ผู้ที่กินเข้าไปก็จะหลงไหลใคร่รักคนที่ให้กิน ซึ่งมันเป็นวิชาทางสายดำแต่ดูเหมือนว่า ผลของผงมหาเสน่ห์จะทำอะไรกับน้องหยาไม่ได้ มันก็เลยสะท้อนคืนกลับมาสู่ผู้ที่ใช้มัน ซึ่งก็คือลุงเดชนั่นเอง ก็เลยทำให้ลุงเดชมีอาการเหมือนกับคนที่โดนของ แล้วการใช้ผงมหาเสน่ห์นั้นแค่ครั้งเดียวก็ทำให้คนกินหลงไหลได้ ซึ่งแปลว่ามันต้องแรงเอามากๆการที่ลุงเดชทำใส่น้องยาถึง3 ครั้งแล้วไม่ได้ผล ผลของคุณไสยมันจึงย้อนกลับมาหาผู้ที่ใช้มันทวีไปตามจำนวนครั้ง ผมพยายามจะโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับลุงเดชที่ออฟฟิศ แต่ลุงแกบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้การแพทย์ปัจจุบันรักษามันไม่ได้ ลุงแกบอกว่าต้องไปแก้กับหมอผีคนที่ให้ผงนี้มาเท่านั้นถึงจะช่วยแกได้ แกเลยให้ผมช่วยประคองแกไปที่รถซึ่งจอดเอาไว้ที่ชั้นใต้ดิน พอไปถึงที่แกก็ขับรถออกไปโดยไม่เลี้ยวหลังกลับมามอง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมตาฝาดไปหรือเปล่า เพราะเมื่อผมมองตามหลังรถของลุงเดชที่กำลังขับออกไป ผมมองเห็นร่างเน่าเฟะเปลือยเปล่า สภาพดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะเนื้อมันเปื่อยเน่าเละไปจนเห็นถึงเนื้อกระดูก แถมยังมีอยู่นับสิบร่าง บ้างก็อยู่บนฝากระโปรง บ้างก็ทั้งกอดทั้งนั่งอยู่บนหลังคา ผมรับรู้ได้ทันทีที่มองเห็น ว่านั่นคงเป็นคุณไสยที่สะท้อนกลับมาหาลุงแก่ตามที่ได้เล่าให้ผมฟัง มันทั้งดูน่าสะอิดสะเอียนและน่าขยะแขยงในเวลาเดียวกัน จนผมขนลุกไปทั้งตัว และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นลุงเดช เพราะหลังจากคืนนั้นผมก็ไม่เห็นแกกลับเข้ามาทำงานอีก หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์เรื่องลุงเดชไปได้สักระยะหนึ่ง น้องหยากับพวกผู้หญิงในที่ทำงานก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษ เพราะเจ้าหล่อนมักจะคอยแนะนำเสื้อผ้าท่าทางการเดินเครื่องสำอางและการแต่งหน้าแบบต่างๆให้ จนกระทั่งสาวๆในออฟฟิศแต่ละคนดูดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เรียกได้ว่าบรรยากาศในการทำงานดูสดใสขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่สาวๆในออฟฟิศต่างก็ทำเหมือนกัน นั่นก็คือ ทุกๆครั้งที่ได้รับของกินจากหนุ่มๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือขนม พวกเธอมักจะเอาของกินเหล่านั้นมาลอดใต้วางขาทุกครั้งก่อนที่จะกินมัน วิธีการนี้พวกเธอบอกว่าได้มาจากน้องหยาเป็นคนเอาเข้ามาเผยแพร่ บอกว่าเป็นวิธีสำหรับกันของกันคุณไสยและกันสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในของกิน เวลากินเข้าไปจะได้ไม่โดนของผีเพื่อว่ามีใครมาทำของใส่ นั่นเองที่ทำให้ผมได้รู้ว่าที่คุณไสยผงมหาเสน่ห์ของลุงเดชเสื่อมและได้ย้อนกลับมาหาตัวของแกเอง ก็คงเป็นเพราะแบบนี้นั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงแค่นี้ก็ทำให้สิ่งไม่ดีต่างๆเสื่อม หรือแม้แต่ย้อนกลับไปหาเจ้าของได้ นอกจากนี้ พวกผู้หญิงยังบอกมาอีกด้วยว่า ไม่ใช่แค่สิ่งไม่ดีเท่านั้นที่จะเสื่อม เพราะทั้งของดีของขลัง ถ้าเจอวิธีนี้ต่างก็เสื่อมเหมือนกันหมด ผมไม่รู้ว่าความเชื่อนี้มันเป็นจริงอย่างที่น้องหยาได้เอาเข้ามาเผยแพร่ในออฟฟิศหรือเปล่า แต่ในตอนนี้ผู้หญิงที่นี่ต่างก็ทำเหมือนกันหมด หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง